คลิปนี้เรามาดูอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก วังเจ้าก็ติดกับกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรเข้ามาวังเจ้าจังหวัดตากแล้วก็เข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดตาก วังเจ้าก็เป็นที่ ลุ่มติดแม่น้ำปิง กับที่เนินนะครับ ก็มีการทำนาทำพืชไร่ ที่ลุ่มติดแม่น้ำทำนานะครับ ที่เนินก็ทำไร่ข้าวโพด ไร่อ้อยก็มีบ้าง ตรงนี้ก็มีขายเครื่องไม้สัก ซ้ายนี่ครับ ขายโต๊ะไม้สักขาย เฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับเยอะครับตรงนี้ ถ้าเราลงมาจากตากผ่านวังเจ้าตรงนี้ก็ แวะซื้อได้นะครับ วังเจ้าก็เป็นทางผ่านที่เราอยู่ถนนพหลโยธิน นะครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่สดใสนักเพราะเป็นหน้าฝน นี่ครับเฟอร์นิเจอร์อยู่ด้านซ้ายนี่เยอะ ของวังเจ้านะครับ คลองศพยม บ้านทุ่งกง เนี่ยครับขายวงกบหน้าต่างประตูไม้สักนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไม้อป.อุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ ร้านก็ปิดไปเยอะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ เมื่อก่อนนี้ เยอะทุกร้านนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักเนี่ย วังเจ้าก็เป็นแหล่ง ศาลพระภูมิก็มีนะครับ โรงพยาบาลวังเจ้านะครับด้านขวา สถานีตำรวจวังเจ้า ที่ว่าการอำเภอวังเจ้านะครับ ตอนนี้จะอยู่ไกลจากตลาดมาสัก3 กิโล วังเจ้านอกจากทำพืชไร่ยังมีปลูกมะม่วงนะครับเยอะนะครับมะม่วงวังเจ้านี่ นี่อะไรเอ่ยโอ้โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมน่าจะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ก็เป็นที่ลุ่มสลับกันเนินนะครับ ติดแม่น้ำเป็นที่ลุ่มทำนาครับเนินก็ ส่วนใหญ่อ้อยกับ ข้าวโพด เป็นอำเภอไม่ใหญ่นะครับวังเจ้าเนี่ยแต่อำเภอพาน เราขึ้นเหนือก็จะผ่านอำเภอวังเจ้า มีกาแฟคั่วเองมีร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะครับวังเจ้านี่ นี่นะครับเริ่มเข้าตัวตลาด อำเภอวังเจ้าแล้วครับ เห็นไซโลด้านข้างนี่ไหมครับไซโลข้าวโพด กับข้าวสองอย่างนะครับตรงนี้รับซื้อข้าวข้าวโพด เข้าตัวอำเภอแล้วครับตัวตลาดนะครับเมื่อกี้อำเภอผ่านแล้ว นี่ก็เป็นตัวตลาด ของวังเจ้า ตลาดจะอยู่ด้านขวานี่ราคาลงกรุงเทพนะครับ ส่วนใหญ่ชุมชนจะอยู่ด้านขวา ห่างจากกำแพงเพชร 40 กิโลเมตร นี่ครับ รถขนกระหล่ำไหมครับนี่นะครับ ส่วนใหญ่ตลาดอยู่ทางขวานะครับ ก็อำเภอไม่ใหญ่มากนะครับวังเจ้านี่ก็อำเภอขนาดกลางๆนี่ครับ ตลาดวังเจ้า สะพานข้ามคลองวังเจ้านะครับคลองนะครับใหญ่ๆก็จะไปลงแม่น้ำปิง ข้างบนก็เป็นวัดนะครับบนภูเขา เข้าสู่กำแพงเพชรเรียบร้อยแล้วนี่คือกำแพงเพชรแล้ว สำหรับอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากก็เพียงแค่นี้ครับ